อร่อยมาก นี่นะคะเราจะมาทำก๋วยเตี๋ยวลุยสวนเป็นสาหร่ายม้วนนะไม่ใช้เส้นใหญ่ค่ะ นะคะยี่ห้ออะไรก็ได้นะ ใช้สาหร่ายเนาะ สองนะคะใช้กุ้งนะคะกุ้งแกะเปลือก ดึงไส้ออกนะคะมีแครอทนะคะ มีผักกาดหอมหรือผักสลัดอะไรก็ได้ค่ะที่เราชอบนะผักชีฝรั่งค่ะ โหระพา ส่วนใครถ้าอยากกินหลายๆรสชาติหลากหลายนะคะใส่ทูน่าไปก็ได้ค่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะขั้นตอนแรกนะคะไม่มีอะไรยุ่งยากค่ะ ใส่ผักลงไปเลยนะคะเราตามใจชอบเลยนะคะ อยากกินเท่าไหนใส่เท่านั้นค่ะ แต่ก็ดูด้วยนะ เพราะว่าใส่เยอะไปอาจจะม้วนยากนะคะนิดนึงใส่ผักชีฝรั่งนะคะ ก็ โหระพาค่ะ แครอทนะเพิ่มความหวาน และสีสันนะคะ ก็ใส่กุ้งลงไปค่ะ ใส่กี่ตัวก็ได้นะคะบางคนชอบเยอะก็ใส่เยอะใครชอบน้อยก็ใส่น้อยนะคะใส่สัก2ตัวหรือ1ตัวนะคะแล้วแต่เรานะกุ้งมันจะงอๆหน่อยนะ ยืดมันออกมาให้มันเป็นเส้นตรงๆนะคะกุ้ง แล้วเราก็พยายามนะคะให้ผักหรือเครื่องที่เรากำลังจะม้วนเนี่ยอยู่ฝั่งนี้นะคะให้ได้มากที่สุดนะเพื่อที่การม้วนเนี่ยจะได้ง่ายมากขึ้นนะคะ
มันมีฉีกเล็กน้อยนะ ม้วนให้แน่นๆเลยนะคะ
ใช้น้ำสะอาดนะคะทาบริเวณนี้ค่ะให้เป็นกาวนะคะ เชื่อมสาหร่ายนะ ให้ติดกัน แล้วก็ทาอีกรอบนึงนะคะ เพื่อให้ติดกันนะคะ เสร็จแล้วนะคะเราก็ทำการหั่นได้เลยนะเพราะว่าสาหร่ายมันจะหั่นยากนิดนึงมันไม่ได้มีข้าวอยู่ข้างในนะมันจะมีแต่ผักล้วนทำให้หั่นยากนะคะ ก็จะได้ออกมาเป็นอย่างนี้นะ นะคะหน้าตาดูน่ารับประทานมากเราจะกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะเตรียมไว้แล้วค่ะ ทานกับน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ อร่อยเหาะกันเลยทีเดียวสายคลีนอย่าพลาดนะคะเมนูนี้ดีท็อกลำไส้ได้อย่างดีน้ำจิ้มก็แซ่บสะท้านโลกมาก <laughs> อร่อยมาก ไว้เพิ่งจะมาสอนทำสูตรน้ำจิ้มกันอีกทีหนึ่งนะคะส่วนวันนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ